สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณสามารถมังสังจากหนังสือพิมพ์ Manager ออนไลน์มานำเสนอครับ เอาแต่พร่ำทำไม่เป็นการทำร้ายประเทศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษ5ประการเหล่านี้ในบุรุษผู้พูดมากคือ 1. ย่อมพูดปด 2. ย่อมพูดส่อเสียด 3. ย่อมพูดหยาบคาย 4. ย่อมพูดเพ้อเจ้อ 5. สิ้นชีวิตแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตความล่มจมตกต่ำและนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษ5ประการนี้แลในบุคคลผู้พูดมาก ข้อความดังกล่าวข้างต้นเป็นพุทธพจน์ที่มีมาปรากฏในพระไตรปิฎกปัญจกนิกบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่ 22 โดยนัยยะแห่งพุทธพจน์ข้างต้นมีเนื้อหาสาระชัดเจนแทบไม่ต้องอธิบายขยายความเพิ่มเติม และเป็นสัจธรรมที่เป็นอากาลิโกคือไม่เสื่อมสลายตามกาลเวลาหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็จริงตลอดกาลจากอดีตปัจจุบันและจะยังคงจริงต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงการเมือง จะเห็นได้ชัดเจนในการปราศัยหาเสียงก่อนเลือกตั้งและทุกครั้งที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล จะต้องมีนักการเมืองคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพูดมาก และเข้าข่ายมีโทษ5ประการข้างต้น และนักการเมืองประเภทนี้เองทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้อยค่า ทำให้ศรัทธาของประชาชนหดหายเบื่อหน่ายการเมืองดังที่เป็นอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ ถ้าท่านผู้อ่านติดตามการปราศัยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดเจนว่า ได้มีผู้สมัครบางคนหรือบางกลุ่มจากบางพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกล ที่เรียกตนเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยและเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ แต่จากพฤติกรรมการแสดงออกทางวาจาก่อให้เกิดปัญหากับผู้คนในสังคมซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งขัดต่อหลักกตัญญูกตเวทีอย่างร้ายแรง แม้กระทั่งผู้นำประเทศสังคมนิยมเฉกเช่นสีจิ้นผิง ยังยึดถือหลักธรรมข้อนี้ จะเห็นได้จากการอ้างสุภาษิตที่ว่า ถ้าท่านดื่มน้ำจนท่านไม่ควรลืมคนขุดบ่อ แต่คนไทยซึ่งส่วนใหญ่นับถือพุทธจะต้องเรียนรู้คำสอนของพุทธศาสนาข้อที่ว่ากตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แต่เหตุใดนักการเมืองเหล่านี้จึงไม่เรียนรู้และยึดถือธรรมข้อนี้ แต่ที่น่าแปลกใจมากไปกว่านี้ก็คือ แล้วคนไทยส่วนหนึ่งเลือกนักการเมืองซึ่งไม่กตัญญูรู้คุณผู้สร้างประเทศไทยได้อย่างไร อีกประการหนึ่ง ในการปราศัยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งครั้งที่เพิ่งผ่านมา เกือบทุกพรรคการเมืองได้แข่งกันประกาศนโยบายประชานิยมลดแลกแจกแถมในรูปแบบต่างๆ แต่ที่เห็นว่าเข้าข่ายหลอกล่อให้ประชาชนเกิดความเคลิบเคลิ้มและคล้อยตามมากกว่าพรรคอื่น เห็นจะได้แก่นโยบายแก้ปัญหาปากท้องของพรรคก้าวไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท เบี้ยยังชีพคนชรา 3,000 บาทเป็นต้น ซึ่งแล้วแต่ไม่สอดคล้องกับฐานะทางการเงินการคลังของประเทศไทยขณะนี้ จึงมีโอกาสที่จะทำได้น้อยมาก โดยเฉพาะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ เนื่องจากไปเพิ่มภาระต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ ด้วยเหตุนี้เมื่อถูกถามว่าจะทำได้หรือไม่และเมื่อใด ทำให้หัวหน้าพรรคตอบแบบกึ่งปฏิเสธ โดยมีเงื่อนไขเวลา จึงเข้าข่ายพูดก่อนคิดทีหลัง เพื่อให้ประชาชนเกิดความอยากและลงคะแนนเลือกพรรคนี้ ดังนั้นจึงเท่ากับพูดมากกว่าทำ แต่อย่างไรก็ตาม ผลการเลือกตั้งออกมาปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้รับเลือกเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยจำนวน 151 ที่นั่ง จากจำนวน 500 ที่นั่ง หรือเท่ากับ 30.2% ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนรวมคือ 500 ที่นั่ง โดยมีคะแนนที่ได้รับ 14 ล้านเสียง ซึ่งก็ไม่ถึงครึ่งของจำนวนรวมเช่นกัน ดังนั้นการที่พรรคนี้อ้างว่าเป็นมติของคนส่วนใหญ่ก็คงไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่ถึงกระนั้นพรรคนี้ก็เดินสายป่าวประกาศให้ทั้งสวและสสจากพรรคต่างๆ สนับสนุนหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี จึงเป็นพฤติกรรมที่ผู้คนทั้งหลาย ซึ่งไม่ใช่สาวกของพรรคนี้เห็นแล้วเกิดข้อกังขาว่า นี่หรือคนรุ่นใหม่ทำอะไรเกินเลยความพอดีไม่ประมาณตน ซึ่งขัดต่อหลักธรรมของพุทธศาสนาที่ว่าด้วยสัปปุริสธรรม 7 ประการคือ 1. ธรรมัญญุตา คือรู้จักเหตุได้แก่ รู้จักเหตุปัจจัยอันเป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับสรรพสิ่ง 2. อัตถัญญุตา คือรู้จักผลที่เกิดจากการกระทำหรือเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ 3. อัตตัญญุตา คือรู้จักตนเองว่าโดยฐานะเพศภาวะ ความรู้ความสามารถและคุณธรรมจริยธรรมเป็นอย่างไร 4. มัตตัญญุตา คือรู้จักความพอเหมาะพอดี 5. กาลัญญุตา คือรู้จักกาลเทศะว่าเวลาไหนควรทำและไม่ควรทำอะไร 6. ปริสัญญุตา คือรู้จักคนรอบข้างหรือชุมชนที่ตนเข้าไปเกี่ยวข้องว่าคนไหนหรือชุมชนใดเมื่อเข้าไปแล้วควรทำอย่างไร 7. บุคลัญยุตา คือรู้จักบุคคลได้แก่รู้คนไหนเป็นคนดีหรือเลวควรคบและไม่ควรคบ หลักธรรม7ประการข้างต้น ถ้านำมาเป็นตัวชี้วัดพฤติกรรมบุคลากรทางการเมืองของพรรคก้าวไกลแล้ว ดูเหมือนว่าจะขัดกันเกือบทุกข้อ จึงยากที่จะได้รับการยอมรับจากประชาชนผู้ดำรงตนอย่างเคร่งครัดในหลักธรรมของพุทธศาสนา และจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ สุดท้ายฝากข้อคิดจากวาทะของพระอุบาลีเถระที่ว่า โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ยาก Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอโถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรีสนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545